สวัสดีครับวันนี้อยู่กับน้องพีชพาทัวร์นะครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านโปรดกดไลค์กด Subscribe โปรดแชร์กด Channel กดโน่นกดนี่กดอะไรก็กดไปเถอะ
อ่ะกดแล้วกดให้ แล้วกดเอง
<laughs> อะไรมากดเอง
แล้วกดแล้วกดแล้ว
<laughs> กดอะไรเราของใครนะ
ดูทอฝันเนี่ยดูทอฝันเนี่ยดูทอฝันกินเนี่ย นี่
โอ้อะไรเยอะแยะเนี่ยลบมันก็ได้สู
เดี๋ยวอ่านด้วยฟังไป
ดูทอฝันกิน
อ้าวจะเล่นไหมเนี่ยพ่อเล่นอยู่
หนูวาดรูปไหมหนูวาดรูป
อ้าว เล่นไหมเนี่ย
หนูวาดรูปนะ หนูวาดรูปนะ อะไรวาดรูป
เดี๋ยวจะเล่นเกมไหมเนี่ย เขาก็เล่นกันหมดแล้วเนี่ย
ป่าหนูวาดรูปนะ
เอาหนูหายไปแล้วเนี่ยออกไปแล้วใช่ไหม
ป้าป๋าหนูวาดรูปนะ
เล่นคนเดียวก็ได้ ว่าไงเปื้อนเปื้อนเปื้อนหาอะไรกันอยู่เอ่ย หาหนูเหรอ หนูอยู่ไหนเนาะไอ้หนูหน้าโง่ไอ้หนูหน้าโง่ไอ้หนูหน้าโง่อยู่ไหนเนาะ ไอ้หนูหน้าโง่ไอ้หนูหน้าโง่ไอ้หนูหน้าโง่อุ้ยเจอชีสเก็บยังไงอะอ๋อเก็บ
หนูไม่กินตับ มันล้อเลียน
จะลองทำไม โอ๊ยโอ๊ยป้าป๋าโดนกัดโอ๊ยป้าป๋าโดนกัด ทำไงดีป้าป๋าหนีแล้วป้าป๋าไม่อยู่แล้วป้าป๋าไปดีกว่า
ตรงนี้มันให้คนมาไง
มายัง
ว้า
อ้าวตกใจ ไอ้ดำใครว่าไอ้ดำ <laughs> หนูเองเฮ้ยโอ้โหดักหน้า มันดักทั้งหน้าทำไงดีทำไงดี
ว้า ล้อเลียนมันเนี่ย
มันมาป่ะมันเข้ามาไม่ได้นี่ป่ะอ๋อ
ล้อเลียนมัน
มันเข้ามาไม่ได้ เข้าใจละ อะไรอะไร อะไรมันมาไม่ได้มันมาไม่ได้ <laughs> มันมาไม่ได้
เพื่อนตายหนึ่ง
มันมาไม่ได้มันมาไม่ได้
ฝาอะไรมึงล้อเลียนมา
มันมาไม่ได้มันมาไม่ได้
อุ้ย
มันมาไม่ได้ ตลก มันมาไม่ได้เอาไอ้ป้าป๋าตาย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 
เอาเว้ย
ป้าตายแล้วป้าตายแล้ว
แว่แว่ อยู่ไหนแว่ What shit? Oh shit! Oh shit! ป้าป๋า ป้าป๋าตามหนูมานี่ตาม ป้าป๋าตาม
ได้ป่ะ
เราไปทุเรียนกัน
ทุเรียนไหน
ทุเรียนบ้างค่ะ
ทุเรียนอะไร
เก็บทุเรียนแล้วก็เก็บชีสแล้วก็เก็บแอปเปิ้ล
มีทุเรียนด้วย
มีทุเรียนกับแอปเปิ้ล
อ้าวมันมาดักข้างหน้าอีก
มาไม่ต้องกลัวอ้าวชิต
ตาย ไปทางไหนได้เนี่ย ตายเหรอ
ป้าป๋า
ใครโดนกิน
หนูอยู่ทางนี้ป้าป๋าอย่าเพิ่งไป อย่ ยานอน
มันมาแล้วมันมาแล้วมันอยู่ฝั่งนี้แล้ว มันมาแล้วมันมาแล้วมันอยู่ฝั่งนี้แล้ว
ล้อเรียน ป้าป๋า มาเลยดิ
แล้วไปยังไงได้เนี่ย
ให้กด ได้เลย
มาตามมาไม่มีคนแล้ว ไปไงโอ้ยทางตัน
อ้าว
ทางตันทางตัน
แล้วอันนี้มันคืออะไรพี่ป้าป๋าเนี่ย
ไหน ไปไม่ได้ไง
มันคืออะไรอ่ะ
นี่วิธีเข้านี่รถ ลงเลยจึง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 9 8 7 6 5 4 3 1 0 0 0 0 0
ไม่มีศูนย์ป้าป๋ามันไม่มีศูนย์
ครับ
มันมีศูนย์
เอาเข้ามาดิ
เราทางก็
ไปไงต่อ
ภารกิจคือไม่รอด
ค่อยๆไปค่อยๆไป ซ้ายดีขวาดี ซ้ายดีขวาดีเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ววิ่ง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 วิ่งวิ
ป้าป๋าห่นูตายแล้ว
ง มาแล้ว
ป้าป๋าหนูตายแล้วป้าป๋า
มาแล้วโอ้ยป้าป่าตาย
ตายแล้วหนูเลย
แค่เนี้ยเหรอ
ป้าป๋ากดแล้ว
วิ่งหนี เนี่ยเหรอหนีเนี่ยเหรอ
ไอ โอเคยังร้อนเลย
เพลงยังร้อนเลย เฮ้ยป่าไม่มีเสียงไม่เข้าใจ
What?
เฮ้ยตกใจหมด
What?
วอตแปลว่าอะไร โอ้มันมาเยอะ
ป้าป๋าเราต้องเลาะเรียนมัน
ล้อเลียนเหรอ
และเดี๋ยวจะ มาดีวาชิมะตะโต
ไม่เห็นมาเลย
ชิ
เห็นมาเลยเฮ้ยมาแล้ว
อัพสบายอัพบาย
มาเยอะมาเยอะ
บายบาย ไไม่
จ้าเอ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 
เอ เอ โอโชเมบอบิวเอ
เฮ้ยมันมาแล้ว มันมีกี่ตัวเนี่ย ฮะ
ตัวเดียว
เอาไปตัวเดียวมันวิ่งรอบเลยไปทางนี้ก็เจอไปทางนู้นก็เจอ
คือหนูกลัวหนูอ่ะ ป้าป๋า
ฮะ
ป้าป๋าตามหนูมานี่
มาทางนี้ดิมางี้ มานี่แล้วป้าป๋าอยู่ฝั่งนี้แล้ว
ตามหนูมานี่ ป้าป๋าตามหนูมานี่
ตามอยู่นี่ไง
หนูขอกดตายก่อนนะ
อ้าว กูตายทำไม
ป้าป๋ากดตายป้าป๋าหนูกดตายแล้วป้าป๋ากดตายแล้ว
กูตายทำไมเนี่ย
กด
อันนี้
อันแหละ ป้าป๋าหนูเข้าได้จริงๆดูหนูเข้าได้นะ
ไหนเข้าไง
เข้า
เข้าไง
แบบมีความสุขเข้าแบบมีแบบ
อะไร อะไรไม่เข้าใจ
ไม่ได้ไม่เข้าไง
เข้าไง
เข้าแบบนี้
เฮ้ยเข้าได้ไงออกไปแล้วงั้นนะมั่ว มั่วจริงเลย
หนูเล่นด่านเลย
เปลี่ยนด่านอีกแก
หนูอยากให้ป๊าป๋า เล่นเกม ไอ้ตัวจริงนะไอ้ดูบ้าอยู่จะ
ไปหาชีสกันดีกว่าทุกค
ป๊าป๋าหนูรักแล้วนะป๊าป๋าไม่เล่น
น ชีสอันหนึ่งอ่ะเพื่อนเอาไปแล้วว่าทำไงเดี๋ยว
ป๊าป๋า
แล้วเราจะเอาชีส
ป๊าป๋า หนูโกรธแล้ว
มันไม่มีให้ กดก็
ห้ามป๊าป๋า
โอเคโอเคออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
ไม่